เพิ่มแล้วครับรายการมวยไทยครับที่จะประกาศสัปดาห์ไปทั่วโลกครับ a w s ราชดำเนินเวอร์ซูดี s สเปเชียลอีกครับ KAT Presents ราชดำเนินโอ้โหเริ่มแล้วครับบัวขาววันเจ้าเมฆายได้ครับตำนางของมวยไทยยี่ิดปไปครับมีการกลับมาของเขาครับคู่ต่อสู้นี้ครับโคตะมิรังครับทิงจูเนียแหมหล่อเหลือเกินครับโอ้โหหล่อเลยครับหล่อมากครับแต่หล่อย่างเยียวนี่ ไม่ใช่ลออย่างเดียวครับมีฝีไม้ลายมือการชกไม่ธรรมดาด้วยครับถูกต้องครับเนี่ยเราต้องมาดูครับว่าวันนี้เจอของแข็งเลยครับเจอกับทางด้านบัวขำวปั้นชาเลยครับเปิดตมาเตะซ้ายไปืนแล้วยิ้มให้ครับยิ้มหวานดอกพัชชาครับหนังชาครับแม่ต้องมาดูครับเนี่ยครับทางด้านของโคต้าเองก็ไม่ประทับครับมีฟุตเวิร์กนะครับใช้หมัดหน้าให้เป็นประโยชน์แล้วออกไปงมีลมสั่นๆทางเดียวขันครับนี่ครับอายุห่างกัน22ปีครับโคต้านี่เปิดเกิดในปีที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกร่วมกับไต้หวันแล้วครับ2002 เคยกล่าวคือว่ารอเดือนเดียวครับคุณพ่อของเขาอย่างที่ทราบแล้วครับคิงคาซูครับแต่วันนี้ยังต้องบอกว่าเต็ฟุตบอลอยู่เลยครับคุณพ่อครับแต่ลูกครับตอนนี้นี่มาเดินสายตีตัดชื่ครับโเลื่อนเลื่อนครับล้มไปครับลุงเฮงกระเด็นไม่จุบแต่เขินครับขนาดขนาดเขิยยังน่ารักครับองตวน เบิกกันต่อครับบนเวทีครับบัวขาวเองก็ไม่ประมาทครับค่อยๆเดินเปิดเกมครับมียกยกขาตั้งไว้สูงแล้วเตะคืนทุกครับเฮ้ยเฮ้ยมีแข่งหรือเปล่าครับโคตาครับแม่โดนก้านคอตบะไปลูกนี้ครับเอาครับตีกับทีบครับเทนนิสโคตาครับถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่รายแรกครับเดี๋ยวจะเห็นบัวขาวแบบนี้ครับทั้งหมด3ามไฟด้วยกันครัดไฟแรกนี่ก็ต้องบอกว่าสร้างประวัติศาสตร์แล้วครับคนดูนั่งเวทีครับ ถูกต้องครับอย่างนี้ครั้งครับนี่คือ exhibition match นะครับคู่นี้ไม่มีการตัดสินนะครับแต่เรียกว่าอ w s ราชันานวอร์ซีจัดมาให้แฟนๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับบัวขาวโอ้ดูครับเป่าปากแล้วครับโคตะเป่าปากแล้วครับโคตะนี่เป็นนักบวยญี่ปุ่นคนที่11นะครับที่บัวขาวได้ชกด้วยครับก่อนหน้านี้10คนครับบัวขาวแพ้นักชกญี่ปุ่นเพียง2คนเท่านั้นครับแพ้มาซาโตะแล้วก็แพ้ทางด้านของซาโตะครับ นี่เป็นนักชกคนที่1 1ครับตั้งของโคตะคิมูระครับที่เจอกับบัวขาวเป็นชาวญี่ปุ่นครับและก็ะเทียมคัญคือนี่คือการกลับมาในรอบ18ปีครับเอาครับหน้ามีหมัดเป็นไนครับจะได้โคตะครับโอ้สู้ครับสู้ครับพี่ลุ้นครับโอ้โหสาวๆลุ้นเลยน่าทุกครั้งที่โคตานี่ออกอาวุธได้นะแฟนๆกรี๊ดเลยทีเดียวครับแต่ว่าบัวขาวตอนนี้ต้องบอกว่าคุมเกมอยู่ครับ คุมเกมเขาค่อยดูอาวุธครับไม่ต้องรีบครับไม่รีบครับแต่ว่ายังสร้างความสนุกความดูเดือดให้กับแฟนๆอยู่เหมือนกันครับดูครับแลกหมัดกันไปครับบัวขาวป้องกันตัวไว้ก่อนป้องกันตัวมี1-2อย่างไรครับโคตานี่อย่างที่ทราบกันดีนะครับเขาเทงโปชกในรูปแบบ MMA ครั้งแรกนี่สามารถเอาชนะน็อกที่ต่องได้เลยนะครับจนสูญี่ปุ่นยกคเขาเป็นไอหมูมหัศจรรย์เลยครับสามารถล็อกผู้ชกได้เพียงครั้งแรกในการชกอาชีพของเขาครับดังนั้นนี่ก็มีดีพอสมควรเลยครับเอาครับแ่นมาครับ ติดตามมาต่อครับยกแรกข่ายพ้นไปครับมาดูคู่เมื่อีเ้มทังอะไรกันนี่แก้มีแก้งหรือเปล่าครับโคตาโดนมัดขวาของพี่บัวขาวเมื่อสักครู่นี้ครับแหมยกแรกพี่บัวขาวบอกว่าป้องกันตัวไว้ยกนี้ผมขอเปิดเกมบ้างดีกว่าครับแน่แต่โคต้ายังยิ้มอยู่ได้ครับนี่มีฮุกหนึ่งสองบัวขาวออกมาขวาเข้าไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเข่าลอยเข้าไปครับโอ้โหดีครับจัดเต็มให้เหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีการตัดสินครับ แต่คู่นี้นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความสุดยอดครับความเป็นซุปเปอร์ตาของทั้งคู่ครับขยับเดินเข้าหาครับเดินบัวขาวครับขยับเข้าไปซ้ายครับโอ้เกี่ยวเกี่ยวได้แล้วทีพื้นก่อนแล้วเตะขวาโอ้โอ้อตอนนี้นี่ บัวขาวเตะทีนึงนี่ไปที่ขวัวใจสาวๆครับน่าสุดยอดครับต้องดูด้วยครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของบัวขาวนะต้องบอกว่าถ้าใครต้านอยู่นี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับนี่กค่อยเดินค่อยๆทําครับาจังหวะฉายให้แฟนๆได้กรี๊ดเหมือนกันครับบัวขาวครับเอาละฮะโคตาเปิดเกมครับเปิดเกมแล้วทําได้หรือเปล่าครับนี่หนึ่งสองสามสี่แล้วเตะขวาไปครับมีคื่เลันโอ้โหเตะซ้ายเตะซ้ายนี่จะข้างซ้ายของบัวขาวนะแม่โคตามาไปชุดแต่ว่าบัวขาวโต้แน่นๆครับนานๆทีแต่ว่าแน่นๆครับ มาดูแลครับสมัยที่พวกเขาเป็นแชมป์เกวันครั้งแรกครับปีนั้นปี2000โคตายังไม่เกิดครับเป็นแชมป์ก่อโคต่ายปีัว0 2รองนาครับพวกเขาโอ้มีขายยากจะหายจาความหมายถึงสาวๆ,ๆ,ๆ,ๆนะครับโอ้ดีนะ นี่ถ้าผมไปโกหัวทองมาหน้าผมจะเป็นแบบนี้นะต้องลองครับต้องลองครับแม่แต่ตอนนี้ครับโคตาเองก็ออกมาฟุดเวิร์คเหมือนกันครับเพราะว่าแมต้องโดนโดนชุดใหญ่ของพี่บัวขาวเลยครับบัวขาวผ่อนเกมให้น้องครับแม่ดูครับเตะสาไปทีนงครับแม่หมือนจะผ่อนรับผ่อนรับเตะขวาไปทีนงครับโคตาหนึ่งสองอย่างไงจังหวะนี้ทําได้หรือเปล่าครับโอ้โหเน้นหมัดครับพี่บัวขาวโคตาเองนี่ตีกันเชียงครับโชคเรียกว่าเกมรับแล้วครับทางหนีครับแต่ว่ามีอาวุธตอบโต้บัวขาวตลอดเหมือนกันครับ เอาครับเดินบ้างขยับเข้าไปถือว่าพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับตัวนันโคตะาครับเอากรบปัดมาโอ้ยังต่อยไม่โดนครับสายตานักชกวัย40ปีอย่างพี่โบขาวี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับถูกต้องครับกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเกิน5 0 0ไฟแล้วนะครับดูขาวครับเพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนครับโอ้โหแล้วดูครับโชว์สายตาแล้วนะครับอายุขนาดนี้อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับหนึ่งสองสามส โอ้โห oh oh, ชุดนี้ครับยังไงตัวขาว,วยิงเข้าไปลึกแม่นิวารพยา,ายามจะเตะคืนครับสวยขึ้นไม่ยอมครับบอลขึ้นไปทีนี้เขาบอกเขาจะเอาประสบการณ์อาวุธระดับโลกของตัวขาวนะครับเก็บเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาครับอา้าวแล้วโอ้แต่ที่แน่ๆตอนนี้นี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับดันออกไปครับตัวขาวไอเจอาะยาวไว้ก่อนครับขยับต่อยหมัดมาไมา่โดน <c oughs> ครับโอ้โหด,ดึงหลบแม่สายตาก็ดีจริงๆครับ เอาละครับ2ยกผ่านไปครับทุกคนบอกเอ็นดูนความตั้งใจครับแม่เปิดมาตุรกีฟาดห่างครับแบ็คคิกทางด้านของโคตาครับบัวขาวเปิดเกมเหมือนเดิมครับเดินป้องกันตัวไว้ให้ดียกกาดสูงๆไว้ไม่ประมาทครับแล้วบอกต่อยท้องมาน้องต่อยมาดูครับบัวขาวยุ่ยแล้วครับเดินเจอใวัดดูครับโคตาพยายามมีมาสวนกิ้งไปครับอ้าวไม่ยอมเหมือนกันครับฝ่ายครับแรกกันเลยครับขยับครับแดนบัวขาวครับแม่พยายามที่จะบีฟุตเวิร์กโชครับโอ้ทั้งนั้นโคตานี่ก็ ถือว่าสู้ดีครับรุ่นกกีใจสาวๆดครับทำไมทำกันแบบนี้ <G ül> ต้องบอกว่ารุ่นนี้ประสบการณ์ของบัวขาวนะครับแต่ว่าชื่นชมความเป็นนักสู้ของโคตะาครับไม่เกรงศักดิ์ศรีพี่บัวเลยครับเดิน <G ül> โโหัวแล้วโดนไปสามแข้งสี่แข้งแบบนี้เ้าสวยขึ้นไปเหมือนกันนี่ครับเจอแข้งระดับโลกเป็นยังไงครับโคตะาบิ้วซ่า มาถ้าเจ้าตัวไม่ได้ประสบปัญหานะครับในเรื่องของร่างกายที่เป็นไส้เลือดนี้ได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไปแล้วโอ้โอ้โอ้าเลยโอ้โถ่จูบบอกไม่ได้เลยโอ้โโออาจารย์ก็โหดไรแล้วจูลโอ้โห้โอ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 โอ้โอ้โอ้โอโอ้โ้โอ้โอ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 ้โอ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 โอ้โอโอ้โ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 โอโอโอ้โ้โอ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 ้โ้โอ้ นี่ดูครับเข่าเข่าบนเวทีแต่ไม่เจ็บพื้นล่อๆเวทีเลยครับโอ้โหจะบอกว่าเจ็บไปทั้งโลกครับเข่าเมื่อสักครู่นี้ของพี่บัวขาวครับโอ้โหเอาดูนี่แหละครับนี่คือ RWS ราชดำเนินเวิร์ดซีรีส์ครับเวทีราชดำเนินทุกนี้เปลี่ยนไปแล้วครับนี่คือความเปลี่ยนไปของเวทีราชดำเนินครับอันนี้แม้ว่าจะไม่มีการตัดสินในคู่นี้ก็ต้องแต่ถือว่าสายกันไปครับเอาครับแลโอ้โห